นาฬิกาข้อมือระบบไฮบริดที่มาพร้อมกับเข็มและดิจิตอลในตัวแบบนี้นะจ๊ะ จะเปิดไฟแบบนี้ก็ได้หรือจับเวลาแบบนี้ก็ดี ออปชั่นอื่นอีกเพียบในราคาเริ่มต้นแค่ 200 กว่าบาทเองปะดูกัน เป็นนาฬิกาข้อมือระบบเข็มควอตซ์จาก Sandra รุ่น 6126 นะจ๊ะ สายเขาจะเท่ๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ แถมใส่เต็มข้อมือมากเพราะหน้าปัดเขาอะ58มิลลิเมตรจ้า ออปชั่นเขามีให้เล่นเพียบเลยจ้า จับเวลาก็ได้เปิดไฟตรงนี้ดูเวลาได้ 2 แบบนะจ๊ะ จะดูแบบเข็มก็ได้เป็นแบบพรายน้ำเรืองแสงได้อีก หรือว่าจะดูแบบดิจิตอลข้างล่างตรงนี้เลือกได้เลยจ้า ตัวนาฬิกาเขาจะมาพร้อมกับเม็ดมะยมขนาดใหญ่ตรงนี้นะจ๊ะ ปุ่มกดมีทั้งหมด 5 จุดนะจ๊ะ 2 ตรงนี้ 2 ตรงนี้ตรงกลางอีก 1 จ้า ส่วนสายจะเป็นสปอร์ตแบบนี้นะจ๊ะ เผื่อสายมาให้เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นข้อมือเล็กใหญ่ใส่ได้หมดเลยจ้า เขามีให้เลือกหลายสีมากนะจ๊ะ สวยทุกสีเลย ใครชอบสีไหนเลือกได้เลยจ้า ยังไม่พอแค่นั้นเขากันน้ำลึก 30 เมตรจ้า ลองทดสอบให้ดูสะบัดแรงๆแบบนี้นะจ๊ะ นี่เรียบร้อยแล้วน้ำไม่มีเข้าจ้า เรียบร้อยแล้วจ้านาฬิกาข้อมือแบบไฮบริดดูแบบเข็มก็ได้ดิจิตอลก็ดีมีให้เลือกหลายสีจาก Sandra นะจ๊ะโหเฟี้ยวมากตัวนี้กันน้ำต่างหากราคาเริ่มต้นแค่ 200 กว่าบาทเท่านั้นใครอยากได้นะจ๊ะกดตะกร้าเลย